สวัสดีครับเมื่อนี้กว้างอีหลีจะพาพี่พาน้อง มาเบิ่งความสำเร็จของ เกษตรกรที่ปลูกหอมแดง พิกัดอยู่ดอนตำแย่ บ้านค่อนกามหมู่สี่ตำบลค่อนกามอำเภอย่างชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ปลูกหอมแดงหม่องนี้ หนึ่งจุดห้า ไร่ หรือว่าไร่เคิง สถิติเฮ็ดไว้ปีที่แล้ว สิบห้า ตันครับ พื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ ได้หอมแดงน้ำหนัก สิบห้า ตัน เน้นย้ำอีกทีหนึ่งครับ สิบห้า ตัน เฉลี่ยก็คือ ไร่ละ สิบ ตัน เพิ่นมีเคล็ดลับในการปลูกหอมแดงจังได ไปหาคำตอบพร้อมกันกับกว้างอีหลีครับ อยากให้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่ว่า เฮาปลูกหอมแดงจังไดคืองาม กว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่นคักแท้
เป็นนำบางคนเขาไถพ่นดูนะครับ คันไถดูมันก็บ่ดีปานใด
ไถดูก็บ่ดีปานใดแม่นบ่
ครับ
มันเป็นจังไดเวลาไถดูๆแต่ว่าบ่ดีปานใดนี่
มันเฮ็ดให้ดินเฮามัน มันร่วนเกินนะครับ
โอ้ดินมันดินมันละเอียดเกินมันร่วนเกินแม่นบ่
แม่นครับ
ต้อง ต้องพอส่ำใดส่ำหนึ่ง
ครับ
ละเอียดหลายก็บ่ได้
ครับ
มันแน่นบ่
มันแน่นครับ บางเทื่อฝนตกมาใส่จังซี่นะครับ
บัดนี้ฝนตกมาใส่นี่มันหัดเลยแม่นบ่
ครับ หากผักเฮามันก็เดินบ่ได้
มันเดินบ่ได้ โอ้แสดงว่าสูตรไผสูตรมันเด้อนี่เนี่ยอันนี้คือเป็นเทคนิคพิเศษแม่นบ่นี่
ครับ เห็นผู้ใดเพิ่นเฮ็ดละเอียดละเอียด เพื่อถือฝนเขาแน่มันก็เหลืองเขาไหม
นั่นแล้ว นี่คือปัญหามัน
ครับ
บัดนี้พ่นของเฮานี่มันบ่เป็นคือหมู่ซั่นได้เด้อนี่นี่
ครับแม่น
พ่นของเฮาบ่เป็นคือหมู่ของเพิ่นละเหลืองเขาเหลืองเขาแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าของเฮานี่ยังเขียวกลุ่มอยู่
<laughs> ใส่ปุ๋ย ปุ๋ย เป็นน้ำปุ๋ยเพิ่นแน่แหละครับมันแรงงาม
บัดนี้ใส่ปุ๋ยหยังของเฮาใส่ปุ๋ยหยัง
เตาเทอร์โบครับ
ของเตาเทอร์โบแม่นบ่
ครับ
ใส่สูตรใด
สอบเขียวย้อนเลย
อืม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 ใส่ของเตาเทอร์โบแม่นบ่ตั้งแต่ต้นเลย
ครับ แม่นครับ
ใส่ใส่วัสดุปรับปรุงดินนำอยู่บ่
บ่ครับ แล้วก็มันมีพวกยาฉีด นิดๆหน่อยๆเฮา
ยาฉีด นี่ๆหน่อยๆต้นนั้นเป็นเป็นเทคนิคพิเศษของเฮาแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าตัวยามันก็หลากหลายแต่ละคนใส่บ่คือกัน
แม่นครับ
สูตรไผสูตรมัน
ครับ
เลียนแบบกันก็บ่ได้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็เอาน้ำเฮาไปใส่ก็บ่ถือของเพิ่น
<laughs>
แม่นบ่
ครับมันแล้วแต่สภาพดิน
ถ้าเอาของเพิ่นมาใส่น้ำเฮาก็บ่ถือของเฮา
แล้วแต่สภาพดินที่เฮานำ
แล้วแต่สภาพดินเฮา
ครับ
บัดนี้เฮาต้องมาเรียนรู้นำมันแม่นบ่
แม่นครับ
แสดงว่าของเฮามันอยู่โตแล้วทีนี้
ก็อยู่แล้วครับ
คือตัวยาตัวหยังนี่เฮาก็ใส่ตลอด
ครับ
เฉพาะของเฮา
แม่นครับ
แล้วก็ใส่แบบนี้มาโดนแล้ว
ครับ
ผักก็งามอย่างสิทุกปีทุกปี
ครับปลูกมากอะงามสุปีอยู่ครับ
ก็บ่เห็นมีปัญหาหยังแม่นบ่
ครับบ่มีปัญหาหยัง
ตั้งแต่เตรียมดินของเฮานี่คือเฮาบ่ได้ไถล้วนแม่นบ่
บ่ครับ
ไถให้มันมหงมาเฮงในจักหน่อย
ครับ
เวลาขาดเนี่ย
ครับ
ก็ต้องละเอียดหลาย
ครับต้องละเอียดจนเกินไป
เพราะว่าเวลาละเอียดหลายเวลา เวลาเฮาหดมันก็เจ็บแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
หดแรกๆบางคนหดแรกๆนี่สิหดเปียก
แต่ว่าตัวดิน หดเปียกแห้ง
ครับหดเปียกแห้ง
หัดเลยมัน
ดินเฮามันแน่นไว้บัด
บัดนี้หัดหัดเลยแม่นบ่
ครับ
หัดเลยหากเดินบ่ได้
ครับ ถ้าเฮาคอยหด สาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ผักมันออกยอดมานะครับ ถ้าเฮาเห็นยอดมันออกถ้าเฮาจังอัดน้ำก่อนแน่
คือตอนใหม่ๆที่ช่วงปลูกแม่นบ่
ครับ
แสดงว่าประมาณอาทิตย์แรกนี่บ่ต้องหดหลาย
ครับแม่น
ผิวๆเอา
ครับ
บ่ให้มันแห้ง
ครับ
ให้หากมันเดินก่อน
แม่นครับ
หลังจากหากเดินแล้วเนี่ยเฮาค่อยอาบน้ำแม่นบ่
ครับแม่น
เออตัวนี้มันก็เป็นเทคนิค
<laughs>
เออต้องเรียนรู้เด้นี่เนี่ยคนปลูกผักเนี่ย
แม่นครับ
มันนี่นอกจากไอ้โตโตหดน้ำแล้วนี่ใส่ปุ๋ยนี่เฮาใส่จังไดของเฮา
ปุ๋ยนี่ก็ ซ้ำนี่ผมก็ใส่สองสอบนี่ครับ
พื้นที่หลายปานใด
ปีที่แล้ว ได้อะไรก็สิบห้าตัน
โอ้สิบห้าตันจักจักไรนี่
ไล่ไล่เครื่องครับ
ไร่ครึ่งสิบห้าตัน
ครับ
โอ้
<laughs>
วันวันนี้ปีว่าหันกันราคาแห่งดี
ครับผม
หนางานนี่เท่าไหร่นานาสวนนี่
ผมเอาไปตากบ่ครับปีของผม
เอาไปตากกันบ่
ครับ
ขายขายผักแห้งบ่
ครับขายผักแห้งก็ได้สิบหกบาท
ขายผักแห้งได้สิบหกบาท
ครับ
จักตันเกาะ
สิบกว่าตันครับสิบห้า
สิบกว่าตันโอ้โห ไล่เคิง
<laughs>
บ่ธรรมดาเด้อนี่นี่นี่
ครับ ผักมันแพน้ำปีของหัน
คือปีว่าหันอากาศมันดีหัวมันใหญ่บ่ว่าบ่ว่าผักไผกับหัวใหญ่
แม่น
แต่ว่าของเฮานี่ ถ้าว่าไร่เคิงสิบห้าตันมันก็
ผมก็ยังเงืออยู่แต่แกปลูกมาแต่แกปลูกมาสิบกว่าปีผมก็เคยเห็นกันนี่นะครับ
ก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ล่ะ สิบห้าตัน ไร่เคิงสิบห้าตันเนาะมันบ่ธรรมดาได้ปลูกหอมได้ซ้ำนี่มันราคาก็ดีนำ
ครับ ครับผม
บัดนี้ปีนี้ก็แพ้อยู่คือเก่า
ครับ
แพ้อยู่กอใหญ่
แม่นปีนี้ก็สิถือผักใหญ่อยู่ดอก
บัดนี้เฮาเอาพันธุ์มาแต่ไส
มาแต่บ้านหนองคูไส้ครับ
พันธุ์มาแต่บ้านหนองคูไส้
แม่นครับ พวกเอาที่เราปลูกอยู่นี่ก็แม่น
ก็แม่นเป่ามาจากหนองคูไส้
ครับ ครับ
บัดนี้ถามในบ้านหนองคูไส้เนี่ยเขาเจ้ามีดีจังได
ดินครับ ดินเขามันดีกว่าตะเฮาหลาย
ดินดีกว่า
ครับเขา
คือดินบ้านหนองคูไส้
เขาดินโพนมาใส่นี่โลละสองพัน
คือ
โลละสองพันหมดเลย
คือของเขานี่เขาใส่ดินโพนแม่นบ่
แม่นครับ
บ่ได้เว้าถึงดินโพนเนี่ย ว่าถึงดินโพนนี่มันดีจังไดดินโพนนี่เอามาใส่โพนหอมนี่
ดินโพนเฮาก็ตามที่ถ้าเราเห็นนะครับคือโพนแก่ของไม่ใหญ่จังซี่
ครับ เออ
มันสิมีอาหารของพวกปวกพวกหยังนั่นนะครับ
คือมันเป็น
อยู่หลาย
มันเป็นอาหารปวกมันบ่เป็นโพนปวกเท่าใดแห่งดี
แม่นครับ
คือดินพวกนี้มันมีสารอาหาร
ครับ
ที่หอมเขาต้องการ
ครับ
เวลาปลูกแล้วหอมมันงาม
แม่น
แสดงว่าหนองกุไส้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเจ้าพัฒนาดินพัฒนาโพนเขาเจ้านี่ก็คือเอาเอาดินโพนมาใส่เห็นบ่
แม่นครับ
ไปหาดินโพนมาใส่ไอ้หม่องปลูกหอม
ครับเขาเฮ็ดโพนขึ้นแต่ละโพนแต่ละโพนได้นี่โอ้โหหมดแสนสองแสน
คือลงทุนแม่นบ่
ครับ
บัดนี้โตทุนที่เขาลงบัดนี้มันก็คุ้มเด้
แม่นครับ
ถ้าขึ้นชื่อว่าบ้านหนองคูไส้นี่คุณภาพหอมต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับแม่น
ขนาดขนาดพ่นใกล้ๆกันกับสู่หนองคูไส้บ่ได้แม่นบ่
<laughs> แม่นครับ
<laughs> คือว่าหนองคูไส้นี่ขึ้นชื่อหรือซ่าเรื่องปลูกหอมแต่ว่ามื้อหนึ่งของศรีสะเกษก็ว่าแม่นแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
อืมบัดนี้ให้มันไปขายตลาดกลางถ้าพักว่าหนองคูไส้ไอ้ราคามันต่างหมู่อยู่สองบาทสามบาทผู้ใด
แม่นครับต่างหมู่อยู่สองบาท
แม่นนั่นคือคุณภาพ
ครับ
คุณภาพบัดนี้ของเฮานี่ก็ถ้าเฮาเฮ็ดคือเขาบัดนี้คุณภาพหอมมันก็สิดีขึ้นล่ะ
แม่นครับบางคน
มันบ่แม่นงามอย่างเดียวเด้มันเก็บได้โดนนำ
อืม แม่นครับบางคนก็ว่าดินปลูกผักบ่งามปีใดก็ว่าบ่งาม
ครับ
ก็บ่เอาดินใส่จักเที่ยนะครับ
อืมคือบ่พัฒนาพ้นเจ้าของ
หมายเขาว่าพวกรถละห้าร้อยจังซี่ดินโพนนะครับ
ครับ
ก็ว่าแพง
อืม
เอาแพงเจ้าก็บ่ได้ผู้อื่นเขาเอาบัดนี้
<laughs> โอ้ยสัมพอแต่ว่าแต่ว่าพ่นใดพ่นใดนี่พี่น้องพี่น้องอยากได้ขอให้แต่มีดินพ่นแพงทำใดก็ไปขุดเอา
ครับแม่น
นั่นคือนั่นคือพ่นเอามาใส่พ่นผักเนาะ
ครับ
เอามาใส่พ่นผักมันในของเฮานี่นอกจากนอกจากพัฒนาตัวนี้แล้วนี่ก็ใส่ดินพ่นน้ำมันบ่
ครับดินนี่ใส่ดนแล้วล่ะครับ
ใส่โดนมันก็มันก็บ่ได้จืดง่ายปานใดดอก
แม่น
บัดนี้หอมมันหัวแน่นเลยหัวแน่น
ครับ
เวลาหัวแน่นน้ำหนักมันก็ดี
แม่นครับ
เก็บไว้ได้โดนได้บัดนี้
น้ำหนักดี
คือมันต่อมันต่อเนื่องกันเนาะ
ครับผม
คือหัวมันแน่นน้ำหนักมันดีบัดนี้เวลาเก็บมันเก็บได้โดน
แม่นครับ
คุณภาพมันมานำกันเบิด
เพราะว่า เป็นโพนดินทรายเท่านี่ย่างแค่นี้สี่เดือนนี่
ฟอแล้ว
เอาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
แม่นบ่
ครับรีบเขาเน่า
อืม นั่นแหละ
เพราะว่ามันบ่มีความแน่นของในหัวมันนะ
ครับคือหัวใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันบ่แน่นน้ำหนักมันบ่ได้
ครับ
ปีว่างหันก็นี่ไล่เครื่องนี่ฟาดไปโอ้ก็ย้อนว่าน้ำหนักมันบ่
ครับ
หัวใหญ่น้ำแน่นน้ำ
ครับ
เวลาไปสั่งนี่โอ้เน้นๆเลย
ครับผม
ผักของเฮานี่ตอนนี้ได้ได้จักเดือนแล้ว
ยังไม่ถึงเดือนครับ
มันถึงเดือน
ประมาณยี่สิบสี่มื้อ
ยี่สิบสี่มื้อ
ปลูกวันที่เท่าไหร่ปลูกวันที่ยี่สิบเก้า
ปลูกวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเดือนที่แล้วเนาะ
ครับ
ยี่สิบเก้าเดือนที่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็มันได้ทั้งเดือน
ครับ
ปลูกยี่สิบเก้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดก็มันทั้งเดือน
ครับเหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เหลือ
เหลืออยู่โอ้ยได้สามอาทิตย์หนึ่งต้นแม่
ครับผม
พักสามอาทิตย์งามซ้ำนี่นี่บ่ธรรมดาเด้อ
ครับ
สุดยอดเด้อนี่มันนี่เฮามีเทคนิควิธีเฮามีเทคนิควิธีในการดูแลผักเขาจังไดแน่นอกจากในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงดินนี่
ก็เที่ยวเมืองดูๆแหละครับ
เบิ่งดูดู
ถ้าหม้องใดเป็นอิหยังก็เฮาก็เอายามาฉีด
รักษาตามอาการ
ครับผม
คล้ายๆกับว่าเฮาก็เป็นหมอ
ครับแม่นครับ
เป็นหมอเป็นหยังเวลาพักเป็นหยังมาเนี่ยเฮาก็รักษาตามอาการ
ครับ
คือเฮาอยู่กับมันเฮาก็ฮู้เนาะ
ครับผม
อาการเป็นจังไดเอายาหยังใส่
ครับ
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องหอมแต่ว่าหอมต้องเป็นหอมพ่นเจ้าของเด้
ครับ
พ่นอื่นก็ใส่คือเฮาบ่ได้เนาะ
ครับของพ่ออยู่บ้านอยู่อยู่บ้านค้อก็งาม
งาม
ของเอื้อยก็งาม
พ่นเพิ่นอยู่หม้องใดเนาะ
อยู่กุดชมพู่เลยครับ
อยู่กุดชมพู่เล่นบ่
ครับโพนเราสิอยู่ตรงข้ามกันกับแท่งน้ำอยู่กุดชมพู่
ตรงข้ามกับแท่งน้ำมันบ่
ครับไปแถวนั้นกันลงไปกุดชมพู่แล้วถามว่าโพนแม่ยายร่องอยู่ไสเขาคงรู้หมดดอกครับ
เออขี่รถไกลอยู่
ครับ
เดี๋ยวสิแวะเข้าไปเบิ่งตรงข้ามกับแท่งน้ำว่าที
ครับ
อยู่กุดชมพู่
พออีพ่อใกล้สิกู้แล้ว
ใกล้สิกูเนาะ
พอดีผักเป็นดอกหน้ากับเปรี้ยวอันนี้น้ำเปรี้ยวดอกผักไปกินดีล่ะ
พักเป็นดอกแล้ว
ครับของอีพ่อเป็นดอก
เออเดี๋ยวสิแวะไปเบิ่งเถอะนะเดี๋ยวสิแวะไปเบิ่งคือแต่มันพักเป็นดอกพักเป็นดอกคือพักที่อุดมสมบูรณ์แม่นบ่
ครับ
พักที่แก่จัดแล้ว
ครับ
คืออายุมันได้มันค่อยเป็นแต่ก็งามถ้าบ่งามมันบ่เป็นดอก
แม่นครับ
แม่นบ่
ครับผม
คือพักเป็นดอกพักต้องงามได้บัดนี้ถ้าเป็นตัวหัวปีราคาดีพร้อมได้บ่นี่
แม่นครับ
เก็บขายจักเทื่อแล้วบ่
บ่ครับเพิ่นก็เอาไว้แต่เก็บมาตอนพี่ตอนน้องนี่ล่ะ
อืมโอ้ยแต่มันเก็บช่วงนี้นี่บ่ทนเอาเงินเด้อ
แม่นครับ
เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดเป็นดอกเด้
แม่นบ่มีเลย
บ่มีผู้ใดเป็นดอก
ปีนี้โอ้ยผู้ใดก็บ่ได้
มันถึกฝน
เป็นตาลิโตนเขาอยู่
พ่อมันคือช่วงที่พี่น้องเล็งปลูกว่างหัน
ครับน้ำท่วมอยู่แถวฝั่งมูลบัดนี้
บัดนี้มาถึกฝน พอมาถึกฝน
น้ำแกง
พอมาถึกฝนบัดนี้มันก็เลยยุบ
ครับ
บัดนี้ผู้ใดอยู่ใกล้กับมูลบัดนี้
น้ำแกงท่วม
น้ำแกงมาท่วม
โอ้ยเป็นตาสงสารนี่
บัดนี้ราคาหอมตัวนี้ก็บ่ดี
แม่นครับราคาบ่ดี
เพราะว่าหัวมันบ่มันบ่ได้หัว
หัวหัวบ่บ่ได้
มันบ่ขึ้นหัวเพราะว่ามันท่วมฝนเนาะ
บ่ได้มาตรฐาน ครับ
แต่ว่าของเฮานี่บ่มีปัญหาแล้วของเฮานี่ถ้าแนมเบิ่งแบบนี้
หัวมันน้อย ก็ที่ดีไม่แห้งก็คือสิอันนี้อยู่
บัดนี้เฮาสิกู้จักมื้ออายุกู้ของเฮา
ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณหกสิบครับ
หกสิบมื้อแม่นบ่
ครับผม
เอาเหลืออีกโดนอยู่บัดนี้หลังจากนี้ก็คือตอนนี้มันเป็นต้นเป็นเป็นกอแล้วเหลือแต่ลงหัวซั่นตัวบัดนี้
ครับใส่เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยลงหัวแล้วครับ
แม่นบ่ เออบัดนี้เฮาก็มาเร่งปุ๋ยลงหัว
ครับผม
น้ำหนักสิไปใส่มันก็มาซั่นตัว
ครับ
<laughs> เอาเอาฮอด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 
ครับผมครับผมครับ
ครับ ก็ปุ๋ยปุ๋ยสูตรนี่เนี่ยเขาไปใส่ลงหัวอันบ่
ว่าจะหลับเขาว่าจะหลับ
ไปใส่เอาหัว
เขาเขาว่าจะได้เขาก็ว่าต้องเขา
มาในเฮา
นี่นะ เห็นอะไรศูนย์มัน
นี่แหละสูตรมันอยู่นี่แหละนี่หกหกศูนย์สามสิบนี่แหละ
หกนี่ หกศูนย์สามสิบ
ครับหกศูนย์สามสิบก็เม็ดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เม็ดปุ๋ยหกศูนย์สามสิบ
อืม
ใส่เอาหัว
เออ
เพราะว่าตัวหลังมันสูง ตัวกลางบ่ต้อง
อืม ก็แต่ ก็จะขึ้นหกเลยก็มากกลางกัน
ครับคือตัวกลางนี่เป็นศูนย์ กับตัวหัวไข่มีแน่รักษาความเขียวไว้ แต่ว่าจังใดก็ลงหัวแน่นอน ปุ๋ยสูตรสำหรับเอาหัวผักครับ
พ่นตัว ดินแห้งพุ่นตัวจังสิได้กันนี่ เกี่ยวแม่ตัวนั้นแม่ ทางยังรอเขาอีผาบนี่ คือปลูกอีหยัง
ใส่
ปลูกคือปลูกอีหยังอยู่วางรอเขาอีผาบไม่หยัง
โอ้
<laughs> สีแดงแดง เขาเป็นปลูกเพียง
ปลูกกล้วย
โอ้
นั่นละกล้วยเอามาจากเออ เท่า พ่อใหญ่โหนก บ้านข้อนั่นละ
อ๋ออันทางม่าน
แมนเอากล้วยน้ำเหล้ามา
ไว้เรา ได้มาแต่ไสบุญมิแต่บอก
ยังครับ
แล้วบอกฮุงบางอย่างว่าเป็นแล้ว
เขาไปคุยกับเพิ่นนั่นล่ะก็เลยเพิ่นตัดให้ก็เลยเอามาปลูก
เป็น แล้วบอกฮุงบางอย่าง มันตัวอัน
ครับ คือปุ๋ยสูตรสิบห้าห้ายี่สิบเนาะ สิบห้าห้ายี่สิบวันก่อนก่อน
ห้าห้า
ก่อนเอาหัว
นี่ได้สมกันนี่ได้ สมกันทั้งนี่ได้
คือเอาเอาผสมเลยแม่นบ่
เอาผสมเลยนี่
คือปุ๋ยสิบห้าห้ายี่สิบนี่เอาผสมกับปุ๋ยสูตรหกศูนย์สามสิบแม่นบ่ อืมเอาผสมกันเอาสองสูตรผสมกัน
สมกันนี่สอบเจ้าสอบ
อ่าสอบต่อสอบ
นี่ นี่ก็สอบเจ้าสอบนี่
โอ้
อืม
คือเครื่องต่อเครื่องเลยเป็นบ่ เครื่องต่อเครื่องเครื่องต่อเครื่อง
วันนี้มันบ่พอมันก็ แล้ว
นี่คือเคล็ดลับส่วนหนึ่งในการปลูกหอมแดงให้ได้ผลผลิตสูงครับ เฮ็ดมาแล้วครับ หนึ่งไร่ได้ผลผลิตสิบตัน เดี๋ยว Kwang E-Lee จะพาพี่น้องไป ติดตามในตอนที่สองครับ สำหรับตอนนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝาก กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ พอกันในตอนที่สองครับ สวัสดีครับ